เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรานะครับรู้เฟื่องเรื่องโหราศาสตร์นะครับเราจะขึ้น SMS ให้นะครับคุณผู้ชมสามารถส่ง SMS ทุกเรื่องราวที่คุณอยากรู้นะครับมาได้เลยนะครับที่ 4642787 ได้เลยนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับประเด็นวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนากับความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์นะครับว่า มีหลายคนคิดว่าโหราศาสตร์นั้นเป็นเรื่องงมงายนะครับและยังมีความเชื่อในเรื่องพระธรรมคำสอนต่างๆวันนี้นะครับผู้ที่จะมาคุยกับเราแน่นอนฮะเป็นอาจารย์ธนูเซียมซีพุทธเรามาเอาความรู้ง่ายๆเลยครับว่าโหราศาสตร์
ครับ
มาตีความหมายของคำว่าโหราศาสตร์ก่อนอาจารย์
ครับ
ครับผม
ก็ในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับมี
ครับ
ความเชื่อมาอย่างยาวนานนะครับ
อืม อืม
โหราศาสตร์เนี่ยมันจะแยกเป็นสองคำนะฮะ
อือฮึ อ่า
คือโหรานะครับบวกกับศาสตร์
อืม ศาสตร์อืม
คำว่าโหราก็มีรากศัพท์นะครับภาษาบาลีนะครับมาจากคำว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
อโห
อืม
นะฮะกับคำว่าราตรีนะฮะ
อืม
อโหแปลว่ากลางวัน
เอาหูกลางวันราตรีแต่ว่ากลางคืนกลางคืน
ราตรีแปลว่ากลางคืนนะครับ ก็จึงเอามารว
มา mix กัน mix and match อ่าฮะ
มกันว่าเป็นเรื่องราวของศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเวลา
อ๋อชัดเจน
นะครับเรื่องราวของโหราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเวลานั่นเองนะครับ
อืม
แต่ในทาง ภาษาอังกฤษนะฮะเขา
อืมอืมเขาใช้ว่าอะไรครับภาษา
ใช้ว่า astrology นะฮะ astrology นะฮะ
Astrology
astrology
ครับผม
astro เนี่ยนะครับมีความหมายว่าดวงดาวนะฮะองค์ดวงดาว
ครับ อืมอืมอืม
logy คือศาสตร์นะครับ
อืม
ศาสตร์ที่ว่าด้วยดวงดาวนะ
อืมอืมอืมครับ
ฮะว่าด้วยดวงดาว
ครับ
ที่ คำนวณ
อือฮึ
เรื่องของดวงดาวแล้วก็นำมา
อ่าฮะ ครับ
ผสมผสานนะฮะเพื่อทำนายนะครับ
อืม อือฮึ
เพื่อทำนายเรื่องของบุคคลทำนายโลกทำนายเรื่องของชีวิตต่างๆนะครับและจดเป็นสถิตินะครับนี่คือเรื่องราวของโหราศาสตร์นะครับแต่ว่าในลักษณะของโหราศาสตร์เนี่ย
อืมอืม อืม อืมอืม อ่าครับผม อ่าฮะ
มันไม่ได้รวมเอาศาสตร์ที่พูดถึงลายมือ
อืม อืม
นะครับมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้พูดถึงดวงดาวนะฮะ
อ่าอ่าครับผม
แต่เราก็พยายามประยุกต์เข้ามาเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
อย่างลายมือนะฮะฮวงจุ้ยนะฮะ
อืมอืม
หรือเรื่องของศาสตร์ต่างๆมากมายเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งชื่อโงเ่เฮงอะไรต่างๆนะครับ
ครับ อ่า อืมอืมครับ
ศาสตร์เหล่านี้นะครับ
อือฮึ
เขาเรียกนัก
นักโหราศาสตร์อ่าฮะ
โหราศาสตร์เนี่ยก็จะประยุกต์นะครับนักพยากรณ์ต่างๆก็จะประยุกต์มาเป็น
อ่าอ่า อืม
ศาสตร์ของตัวเองที่มีชื่อต่างๆมานานานะครับแต่ก็ถือว่า
อ่าครับผม
ศาสตร์ทั้งหมดเหล่านี้นะฮะก็นำเป็นเรื่องของดวงดาวทั้งสิ้นเลยนะครับเพื่อที่จะทำนาย
อือฮึ อืม อืม อืม
นะครับ ลักษณะของ โหราศาสตร์มันก็แตกต่างจากวิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องการ
อือฮึ คำนวณ
เป็นเรื่องของการ
ทดลอง
ทดล
อ่าครับผม
องเพื่อสรุปออกมาเป็นทฤษฎีได้
วิทยาศาสตร์คือการทดลองต่างๆเพื่อเอาการทดลองออกมาเป็นทฤษฎีต่างๆนะส่วนโหราศาสตร์คือการคำนวณใช่ไหมฮะอาจารย์
นะครับ ครับ ใช่ฮะ โหราศาสตร์ก็คือเรื่องของการคำนวณดวงดาวนะครับ
อ่าฮะ อ่า
และเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทำนายนะครับซึ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้รองรับว่าเป็นศาสตร์เหมือนกันนะฮะเพราะเขา
อา ครับผม อืมๆครับผม อืม อืมๆๆ
ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับนั่นเองนะครับ
อาครับผม ทีนี้ความสัมพันธ์ของศาสนาคือพุทธศาสนาของเรากับโหราศาสตร์อาจารย์
ครับก็
มันมา mix and match หรือว่ามีประวัติความเป็นมายังไงอาจารย์อืม
จริงๆแล้วโหราศาสตร์เนี่ยมีมาก่อนสมัยของพุทธกาลด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามากกว่า
ครับ โอ้
3,000 ปี
อาใช่ที่อย่างที่เรารู้กันเพราะว่า
นะมากกว่า
ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่า <chuckles> ชนเผ่ามายงมายาเขาก็จะมีการ
ใช่
บันทึกสถิติไว้ตามผนังกำแพงต่างๆเป็นรอยอารยธรรมอืมครับผม
ครับ ใช่ฮะ ครับ นั่นหมายถึงว่า
อืม
โหราศาสตร์เนี่ย
อือฮึ
สมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับอือฮึ
ได้บังเกิดขึ้นนะฮะได้บังเกิดขึ้นเนี่ย
อาครับอาจารย์ ครับ
ก็จะมีลักษณะของในประเทศอินเดียนะฮะก็คือมีกลุ่มของผู้ที่เขาให้ความนับหน้าถือตาสูงสุดตามวรรณะเขาเรียกวรรณะพราหมณ์
อือฮึ ครับ ครับ วรรณพราหมณ์อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพราหมณ์ถือว่าผู้มีบทบาทในทางศาสนามากนะครับ
ครับ อะฮะ ครับครับ
เพราะว่า ในวันที่พระเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะ
ครับ อาครับผม
เกิดขึ้นมาเนี่ย3 วันเนี่ย
อะฮะ อืมๆ
ทางพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยบอกว่า
ครับ พระบิดาอะฮะ
พระบิดาก็ต้องเรียกพราหมณ์ทั่วประเทศนะฮะทั่วสารทิศเลยนะครับในชมพูทวีปมาเพื่อทำนายลักษณะ
อืม อืม อาๆ
ของกุมารน้อยนะฮะว่ามีความเป็นอย่างไร
อาๆครับผม อืมๆ
นะฮะเด็กคน เจ้าชายนะฮะ
อือฮึ
เป็นอย่างไรนะครับ
อืมๆครับผม
ซึ่งพราหมณ์เป็นร้อยๆนะครับจะชูนิ้ว2นิ้ว
อืมๆอา
นะฮะบอกหมดเลยว่า
อะฮะ
จะเป็นลักษณะ2อย่าง
สองอย่างอย่างที่หนึ่งคือ
แต่มีพราหมณ์หนึ่งท่าน
มีหนึ่งท่านมีหนึ่งองค์ นะฮะ
คงทราบประวัติดี
ที่บอกว่า ท่านจะเป็นแค่เรื่องเดียว
ที่ยกนิ้วเดียวนะฮะ
ครับผม
พราหมณ์ที่ยก2นิ้วนะฮะก็คือพราหมณ์องค์แรกพราหมณ์ทั้งหมดบอกว่าข้อแรกก็คือ
อา ครับผม อา
ก็ถ้าจะเป็นพระมหากษัตริย์ก็จะปกครองแคว้นทั่วบ้านทั่ว
อา เขาเรียกว่าอย่างทศพิธราชธรรมอย่างกว้างไกล
กว้างไกลอย่างยาวไกล จะยาวไกลคือหมายถึงมีอาณาเขตของการปกครองที่
ครับผม อา ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
อาครับผม อาครับผม
ข้อที่2ก็คือถ้าออกบวชนะฮะจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก
ครับ อา อาครับผม
แต่ขณะที่พราหมณ์โกณฑัญญะเนี่ยท่านยก
อืม ทำนายเรื่องเดียวเลยว่า
หนึ่งเดียวว่าจะต้องเป็น
ท่านจะเป็นศาสดาเอกของโลก
ของโลกใช่
นี่คือประวัติ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
นี่คือการเริ่มต้นของ
ก็เราบอกว่าโหราศาสตร์มาตั้งแต่โน้นแล้วเห็นไหม
ใช่ฮะ
โหราศาสตร์มาทำนายพุทธองค์ว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่มันเริ่มต้นมาจาก
ชัดเจน ครับ
พราหมณ์นะฮะ
อืม
แม้วันปัจจุบันนี้พราหมณ์ก็ยังมีบทบาทสำคัญไม่ว่าจะเป็น
ก็ยังมีบทบาท สังเกต อืม
พิธีในเรื่องของบวงสรวง
นะฮะงานบวงสรวงต่างๆต้องมีพราหมณ์นะถ้าถูกหลักพราหมณ์แล้วก็พราหมณ์แล้วก็มาพุทธอะไรอย่างเงี้ยครับผมอะฮะ
ต่างๆต้องมีพราหมณ์ นะ ใช่ คือมีตั้งแต่สมัยสุโขทัย
โอ้ชัดเจน
สมัยสุโขทัยเนี่ยเขาเรียกว่ามหาครูพระมหาครู
มหาครูพระมหาครู
มาถึงสมัยอยุธยา
อืม
ก
กรุงรัตนโกสินทร์
รุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะก็เป็นปุโรหิตแม้ปัจจุบันนี้พระมหาราชครูก็ยังมีบทบาทสำคัญ
อาครับ อืมๆ โอ้ครับ
นะก็ยังมีบทสำคัญในเรื่องของ
งานใหญ่
งานใหญ่ๆในการช่วยเหลือในเรื่องของเรื่องราวต่างๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในทางของ
ๆอะฮะ ครับ
พระพุทธศาสนาบ้างนะครับในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเก่าแก่
อาๆๆครับผม อือฮึ
ที่สุดนะครับจะพูดถึงเรื่องของ
อืม
ความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องของกรรมนะเรื่องของการกระทำของมนุษย์นะครับเป็นเรื่องของกรรม
อืมๆ อืมๆๆ อืมๆ ครับ
ผลของชีวิตเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากอันใดอื่นๆเลยนอกจาก
อืม
กรรมของเราเอง
โอ้
กรรมคือการกระทำ
การกระทำ
นะครับแม้ นักพยากรณ์ในปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังอิงในเรื่องของ
ครับ กรรม <chuckles> ใช่
ผลกรรม นะฮะของชีวิตนะถ้าหากคุณสามารถที่จะ
ครับ
ปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง
อืม ครับ
นะครับเป็นลูกที่ดีนะของพ่อแม่
อือฮึ ครับ
หรือเมื่อผิดพลาดก็จะต้องไปเคารพหรือปฏิบัติตัวโดยการ
อะฮะ อืม
ไหว้หรือขอขมาพ่อแม่ก็ถือเป็นกรรมดีส่งผลให้เด็กคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อือฮึ อืม ครับผม
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระ
อือฮึ
องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
อืม
ก็อนุญาตให้พระภิกษุนะฮะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ
อือฮึ อือฮึ โหราศาสตร์
โหราศาสตร์อย่างเดียวนะก็คือเรื่องของ
อืม
นักขัตฤกษ์หรือฤกษ์ยามนะครับเพื่ออะไรเพื่อเวลาทำอุโบสถหรือลงอุโบสถเนี่ยก็จะต้องมีพิธี
อืม อืม อืม
ต้องกำหนดเวลานะครับ
ได้ถูกต้องชัดเจน
ได้ถูกต้องชัดเจน
อืม
นอกจากนี้แล้วนะครับเวลาที่พระภิกษุที่จะต้องออกไปปฏิบัติศีลตามป่า
อะฮะ ครับ
ตามเขาเนี่ยต้องดูฤกษ์เหมือนกัน
อือฮึ อืมๆ
เพื่อป้องกัน
อันตรายเหรอ
อันตรายที่เกิดจากสัตว์จากโจร
โจรอ๋อโอเค
หรือเรื่องธรรมชาติต่างๆนั่นเอง
บางทีกลาง
นะครับ
คืนเดินไปปุ๊บถ้า mark เวลาไม่ดีปุ๊บนี่ไปโดนกลางคืนสมัยก่อนน่ากลัว
ใช่
อันตรายเยอะมากสมัยก่อนอาครับผมอือฮึ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในทางศาสนาบอกว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเป็น
อืม
ไม่ชื่นชมเป็นเดรัจฉานวิชาพระภิกษุเนี่ยไม่ควรทำนายเรื่องของดวง
อืม อืม ถือว่าผิดวินัยสงฆ์เหรอ
ห้ามเอาไปทำนายผิดวินัยของพระวินัยแน่นอนฮะ
อ้าวเหรอจริงเหรออาพระบางรูปสามารถดูดวงได้อันนี้ถือว่าผิดวินัยผิดใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ในทางศาสตร์ ผิดครับ
โอ้เหรอ
เพราะว่า
อืม
สามารถที่จะ ให้ดูเรื่องเวลาหรือฤกษ์เพื่อศึกษาเพื่อตัวของพระภิกษุเอง
ตัวท่านเอง อ๋อแต่ไม่ใช่ว่าท่านดูแล้วมาบอกคนอื่นนี่ถือว่าผิดวินัยสงฆ์
นะครับ ใช่ฮะถือว่าผิดวินัยสงฆ์นะครับ
อืม อืมๆครับผม
ทีนี้นะครับแม้พระพุทธเจ้าเองนะฮะท่านเองก็มีการเรียนจบถึง18ศาสตร์
อืม โอ้
หนึ่งในนั้นก็คือโหราศาสตร์เหมือนกัน
อืมๆครับผม
นะครับ เช่นเกี่ยวกับเรื่องวิชาการรบ
อืม
วิชารัฐศาสตร์วิชาเกี่ยวกับด้านการแพทย์
อืม อืม
วิชาเกี่ยวกับเรื่องของการประพันธ์ศิลปินต่างๆวิชาเกี่ยวกับเรื่องของ
อืมอืม
ภูมิศาสตร์ภูมิประเทศต่างๆคือรวมแล้ว18ศาสตร์เพราะเนี่ย
อือฮึ ครับ
พระองค์เนี่ยจะชำนาญทุกอย่างเลยนะครับ 18ศาสตร์เหล่านี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
นอกจากนี้แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ย
อือฮึ
ผมยังย้ำนะครับให้รู้ว่าเป็นเรื่องของหลักของกรรม
อืมๆ อืม
นะครับไม่เน้นในเรื่องของ ของในเรื่องของ
อือฮึ
ชีวิตที่เกิดจาก
ครับ
การทำนายต่างๆเพราะเนี่ยจะเห็นว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ไม่เชื่อเรื่องของดวง
อืม
นะครับแต่คนอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม
เชื่อเรื่องของดวงแต่คนไทยสังคมไทยนะครับคุณผู้ชมครับก็
อืม อือฮึ
จะเชื่อเรื่องเขาจะให้ความสำคัญกับศาสนาและโหราศาสตร์ควบคู่กันไป
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับอาจารย์
เพราะว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ย
อา
ไม่มีทางเลยฮะที่จะไม่มีโหราศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ ถูกต้อง
ทุกทุกสังคม
อือฮึ
นะฮะหนังสือนิตยสารทุกเล่ม
อืม
หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
ต้องมีไงหมอดูอะ
ต้ <laughs> องมีเรื่องราวของจิตใจนะครับนั้นจุดเด่นของโหราศาสตร์
อา อะฮะ
ก็คือเรื่องราวของการ บอก
อืม
ให้เราได้รู้จักการปฏิบัติตัว
ครับผม
นะให้รู้จักการปฏิบัติตัวให้รู้ทางหนีทีไล่
อืม
นะครับนั้นถ้าเรารู้ ข้างหน้านะครับ
อือฮึ
ถ้ามีหนามมีสิ่งที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดเราก็ต้องหลีกเสีย
ครับ ถูกต้อง
เหมือนกันเพราะบางทีเราไปปรึกษาใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาก็จะให้ข้อคิดที่ดีๆแต่คนส่วนใหญ่เมื่อทุกข์เมื่อมีปัญหานะครับก็จะไปปรึกษาหมอดู
ครับ อือฮึ อือฮึ อืม ครับ <chuckles> ถูกต้อง
<laughs> นะ
ครับ
นี่คือมันหลีกไม่พ้นนะฮะนะครับ
อะฮะ อาทีนี้ถามว่าหลายคนก็บอกว่าหมอดูคือหมอเทวดาอาจารย์คิดไงเออ เขาชอบบางทีแม่นๆมากโอ้โฮหมอเทวดา
อ๋อหมอเทวดา
อืมบางทีแม่นมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือชีวิตเนี่ยเวลา เราลองนึกถึงเวลาเราแย่ที่สุดนะ
อืมๆ
เวลาเราหมดหนทาง
อืม
เขาจะคิดว่าใครนะคือผู้ที่จะดึงตัวเราขึ้นมา
อืมที่จะเป็นช่วย อืม
ให้ดีขึ้นเอาอย่างเจ็บป่วยอย่างหนักอย่างเงี้ย
อา ครับอะฮะ
นะมีหมอสักคนเนี่ย
อืมมาช่วยเราได้ไหม
มาช่วยเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยหายป่วย
อา อา
การพลิกชีวิตอย่างอัศจรรย์เนี่ยจึงเรียกว่าเทวดาได้แต่
อืม อืม อาว่าไม่แปลกที่ใครจะคิดยังไงก็ <coughs> เขาประสบมาเขามีความเชื่อว่าเขา
ครับครับ
หมอดูคนเนี้ยช่วยเขาได้ให้เขาหายได้เขาก็มีความเชื่อได้
ครับ แม้พ่อแม่นะฮะก็ถือว่าที่เขาบอกว่าคือเทวดาของลูก
อา ครับ อืมๆชัดเจน
แม้ครูบาอาจารย์ผู้พลิกคุณให้ประสบความสำเร็จ
อือฮึ อืมๆ
เราก็ต้องเคารพเขาว่าเป็นเทวดา
อาครับผม
แม้ใครก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเสกให้คนคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ได้
อืม นั่นก็คือเทวดา
เพราะฉะนั้นคำว่าเทวดาคือผู้ที่เราเนี่ย
อะฮะ
ช่วยเหลือเราและเราศรัทธาที่สุดหรือให้ความเคารพ
อืม อือฮึ
จริงๆมันมีคำที่ว่าเราอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้หรือเรียกเป็นคือให้ความสำคัญกับคนตลอดไปก็ได้
อืมๆ อืมๆ
เพราะฉะนั้นใครที่มีความพิเศษ
ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่ที่อยู่
อะฮะ
บนขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามอย่างถูกต้องและพลิกให้เขาดีขึ้นเนี่ย
อืม อืมๆ อือฮึ อืมๆ
นะก็ถือว่าเทวดาเหมือนกันอย่างหมอยา
อา อา
สามารถทำให้เขาหายป่วยเป็นเทวดาเหมือนกัน
อาใช่
นะหรือ
รักษาคนอืม
คนที่ฝึกสอนให้คนคนนั้นเนี่ยประสบความในชีวิตเช่นเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดหรือได้ที่หนึ่ง
อา อาก็นั่นคือเป็นอาโอเค
ก็จะบูชาเป็นเทวดาเหมือนกัน
อืม
แม้อย่างเช่นเอาเทควันโดไม่เคยจะประสบความสำเร็จเลยในประเทศไทยเนี่ยสามารถเอาชนะต้นตำรับได้
อา โอ้ ก็ถือว่าสุดยอด
นะอย่างเรียกคิมนะชื่อคิมใช่ไหม
อา แล้วคุณคิม
คุณคิมเนี่ยได้รับการยอมรับจากวงการการกีฬาหรือ
อะฮะ
จาก สังคมมากว่าเป็นผู้ทำให้ได้รับรางวัลได้รับรางวัลที่สำคัญ
เป็นสุดยอดประเทศไทยอืม คุณคิมคุณโค้ชคิมโค้ชคิม
ยกตัวอย่างอย่างนั้นนะครับหรือแม้เจ้าของบริษัทใหญ่ๆนะครับที่สามารถทำให้
อ่า ครับ อืม อ่าฮะ
คุณประสบความสำเร็จ
อ่าฮะ
เขาก็ให้เกียรติยกย่องได้เหมือนกัน
อ่าครับผม
งั้นในทางโหราศาสตร์
ครับ
นะถือว่า
อือฮึ
ถ้าหากเราสามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อือฮึ ไปในทางที่ดีอ่า
คนคนนั้นย่อมได้รับการยกย่อง
ครับ
นะครับในทางเรื่องของพุทธศาสนา
อืม
เขาเชื่อว่า สิ่งสำคัญหรือจุดหลักเลยเนี่ยก็คือการมีจิตใจที่บริสุทธิ์
อืม อืม
การละความชั่วการทำความดีละความชั่ว
อือฮึ
และทำจิตใจบริสุทธิ์นี่คือหัวใจสำคัญนะครับ
ครับ นะครับใครจะบอกว่าโหราศาสตร์จะงมงายไม่งมงายก็อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ
ครับ ใช่ฮะ
นะครับถ้าบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มาแนะนำให้คุณรู้สึกว่าคุณฟังคำแนะนำแล้วคุณปฏิบัติตัวแล้วคุณดีขึ้นคุณจะเรียกเขาเป็นอะไรก็ไม่ได้เสียหายแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสตินั่นเองนะเชื่ออะไรก็ได้แต่เชื่ออย่างมีสตินะครับอ่ะเบรกนี้นะครับเดี๋ยวเราปิดเบรกตรงนี้นะครับเบรกหน้ามาครับคนพ้นทุกข์นะฮะมี
ครับผม ครับ
SMS มาและทยอยมาแล้วด้วยนะฮะเราจะเปิดสายรับโฟนอินนะฮะสายสดแล้วก็ตอบ SMS กันนะฮะช่วงหน้าครับผมคนพ้นทุกข์ครับ